หลังจากที่เมื่อวานนี้กนง.ได้ปรับลดดอกเบี้ยลงไปนะคะ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้ค่ะธนาคารพาณิชย์ธนาคารรัฐต่างๆเองก็ขานรับนโยบายนะคะออกมาประกาศลดดอกเบี้ยเงินกู้บ้างแล้วเช่นกันค่ะเริ่มจากธนาคารกรุงเทพค่ะมีการลดดอกเบี้ยเงินกู้นะคะลงไป ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ มีผลตั้งแต่วันนี้เลยค่ะหลังจากที่คณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.นะคะได้ลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงไป ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เหลืออยู่ที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะธนาคารพาณิชย์แล้วก็ธนาคารเฉพาะกิจของรัฐนะคะก็มีการขานรับมติดังกล่าวค่ะธนาคารกรุงเทพได้ลดอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อ M-Rate นะคะลงไป ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ มีผลตั้งแต่วันนี้อัตราดอกเบี้ยสำหรับลูกค้ารายใหญ่ชั้นดีประเภทเงินกู้แบบมีระยะเวลาเป็น หกจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีดอกเบี้ยสำหรับลูกค้ารายใหญ่ชั้นดีประเภทเงินเบิกเกินบัญชีเป็น หกจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีดอกเบี้ยลูกค้ารายย่อยชั้นดีเป็น หกจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ